ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้อัดตอนประมาณจะห้าทุ่มแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะลงคลิปนี้เนี่ยจะลง TikTok แล้วก็จะลงเพจด้วย เดี๋ยวผมจะลง YouTube ด้วยอะไรเงี้ย คือจริงๆมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ พอดีโดยปกติตัวผมอะผมก็จะจะคอยแบบมอนิเตอร์เพจดูอยู่แล้วดูบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่คนที่ตอบจะเป็นแอดมินตอบ แล้วมันก็จะมีไอ้โพสต์ก่อนล่าสุดหรืออะไรเนี่ยแหละ ที่มันเป็นบ้านของลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ เคสหนึ่ง ซึ่งน่าเวลาเนื่องจากว่าเพจของเราเนี่ยมันก็เวลาลงปุ๊บมันก็จะกระจายไปตาม user ต่างๆ ที่แบบเป็นกลุ่มที่เขามีความสนใจนะครับ ก็จะมีทั้งคนที่แบบเอ้ยสนใจกับไม่สนใจ หรือว่าคนที่สนใจแล้วก็แบบคนที่ทำอยู่อะไรเงี้ยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ มันก็จะมีคอมเมนต์หนึ่ง ซึ่งมันก็ มันก็ค่อนข้างโดนใจเราอะนะ แบบมันเป็นคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องว่าเขาก็มาโพสต์อยู่ดีก็โพสต์ลอยๆเลยว่าเลิกแล้วเลิกแล้วก้าอะไรเงี้ย ประมาณนั้น คืออันนี้ผมก็ไม่ได้เห็น แต่ว่าทางแอดมินเขามาถามเราว่าถามผมว่า เอ้ยแบบอย่างเงี้ยจะตอบยังไงแล้วแบบลูกค้าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าเขาก็ไปหาข้อมูลมานะครับ ผมก็บอกผมไม่รู้จัก เพราะว่าลูกค้าทุกคนของชีนาผมกล้าบอกหกร้อยหกร้อยหกร้อยกว่ารายเนี่ย รู้จักผมทุกคน ผมได้คุยทุกคนหมด รู้จักรู้จักกันหมดมากน้อย แต่รู้จักทุกคน ผมบอกว่าเอ้ยผมไม่คุ้นนะผมไม่รู้จักอะไรเงี้ย ไม่น่าจะใช่ลูกค้าเรา เขาก็เอาล้ออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบก็พิมพ์เขาถามตอบไง ผมก็บอกตอบงี้ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเสียหายอะไรเงี้ยเขาก็ไปพิมพ์ ก็ไปพิมพ์ตอบว่า แบบเออตอบอย่างนี้เสียหายนะอะไรเงี้ย แล้วปรากฏมันก็จะมีคอมเมนต์หนึ่งขึ้นมาบอกว่า อ่า เสียหายยังไง จากการคาดคะเนผม ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้จักกันนะครับ ก็อธิบายกัน ผมก็ไม่ได้โกรธเขานะ แต่ก็แค่บอกเขาว่า จริงๆมันก็เป็นมารยาทอะคือจริงๆคนเราอะมันมีสิทธิ์พิมพ์อะไรก็ได้แหละ แต่แค่จะบอกว่าโลกโซเชียลมีเดียมันก็จะมีมารยาทในการใช้นะครับ มันเหมือนกับเราเข้าห้องสมุด เหมือนกับเราเข้าไปสถานที่หนึ่งเราต้องมีมารยาทต้องรู้จักกาลเทศะ เหมือนกันไอ้โลกโซเชียลมีเดียมันค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ว่า เราไม่ได้เห็นหน้ากันไง คือถ้าเราอยู่บนท้องถนนเราเจอหน้ากัน แล้วเรานึกจะพูดอะไรก็พูดพร่ำไปเลยอะไรเงี้ย มันก็คงต้องทะเลาะกันตีกันอะไรเงี้ย แต่บังเอิญไอ้โซเชียลมีเดียมันไม่เห็นกันไง พอไม่เห็นกันมันนึกจะพิมพ์เราก็จะแบบพิมพ์ไปอะไรเงี้ย ผมก็แค่จะบอกว่ามันก็ทำให้คนอื่นเสียหายอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น แต่ถามมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ มันก็เป็นแล้วแต่แต่ละคนแต่ละคนไปเลยแต่มันมีจุดน่าสนใจ ผมก็เลยจะมาบอก เขาก็แบบในคอมเมนต์ในคอมในคอมเมนต์สุดท้ายของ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 อันเนี้ยที่มีปัญหาเนี้ยบอกว่า เนี่ยเขายังไม่ได้พูดเลยว่าแบบทำแล้วแบบ เออ ค่าแรง ค่าแรงอะไร คุมค่าแรงไม่ได้กำไรไม่ดีอะไรเงี้ย คือแบบแอบแอบนะอะไรเงี้ยแอบแอบแบบเหน็บๆอะไรเงี้ย ผมอยากจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็น key point โคตรสำคัญของธุรกิจนี้เลยนะ จริง ๆ ลูกค้าชี้นะทุกคน ผมจะให้พื้นฐานความรู้ทุกอย่าง ผมจะบอกเสมอว่าชี้นะเราบริหารความอยู่รอดของลูกค้าเป็นหลักนะครับ เราไม่ได้ขายเครื่อง ขายเครื่องไม่ใช่หน้าที่เราเป็นหลัก ขายเครื่องซื้อที่ไหนก็ได้พูดตรงๆ แต่รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าชี้นะขายเครื่องเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องหลักคือคุณเข้าใจในธุรกิจไหม คุณรู้ใน core of business ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำธุรกิจทำยังไงให้มันอยู่รอดทำยังไงให้มันอยู่ได้ เราบริหารทั้งระบบ นี่คือหัวใจสำคัญ ผมถึงถามคำถามลูกค้าเสมอ ลูกค้าทุกคนที่โทรมาหาผมจะต้องผมไม่ต้องถามทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนทำเองไหม บางคนถึงขนาดผมไม่ขายผมไม่ให้ทำไม่แนะนำให้ทำก็มี เพราะอะไร เพราะเขาไม่ทำเอง อันนี้สำคัญสุด เพราะฉะนั้นคนที่ขายเครื่องอ่ะเขาก็จะขายเครื่อง คุณรอดไม่รอดไม่ไม่เขาไม่รู้ แต่ของชินะไม่ใช่ ผมจะบอกลูกค้าเสมอ ถ้าคุณไม่ได้ทำเองในช่วงเริ่มต้นนะ คุณไม่ลงมือเอง คุณไม่รู้เองทุกอย่างรู้จริงทุกอย่างนะ คุณทำยังไงคุณก็ไม่รอด แล้วคุณจะ operate มันยังไง ในเมื่อคุณยังไม่เห็นภาพจริงเลย คุณไปซื้อเครื่องอะช่าง โอเค ช่างเขาเคยทำงานในโรงงานโรงทออาจจะใช่ แต่เขาไม่รู้ แต่อย่างเราคุณเดินเข้ามาย่างก้าวเข้ามาในชินะปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าโรงงานที่แท้จริงมันทำงานยังไง คุณจะ operate ยังไง คุณจะเห็นภาพในอนาคตว่าคุณจะเป็นเถ้าแก่และคุณต้องเป็นแบบไหนนึกออกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ key point สำคัญที่สุด อยู่รอดเพราะอะไร เพราะเราเน้นเรื่องการบริหารวัตถุดิบให้มันอยู่รอดได้ เราอยู่รอดเออลูกค้าอยู่รอด เราอยู่รอดไปด้วยกันนะครับ นี่คือ key point สำคัญ เคสเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับปลายปีที่แล้วเปล่า ก็มีคนโทรเข้ามาโดนหลอกขายเครื่อง คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนเหนือพูดภาษาเหนือเลยนะ ไม่พูดภาษากลางนะครับ พูดภาษาเหนือเขาบอกเขาก็ร้องไห้เขาโดนหลอกมาหลอกแบบจากตัดเครื่องตัดผ้าพิมพ์ผ้าอะไรมาแล้วทีนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มาโดนหลอกขายเครื่องทออีกสิบห้ายี่สิบเครื่องทีนึง แล้วเขาจะขายเครื่องให้ผมผมบอกผมไม่รับซื้อเครื่องมือสอง แล้วแกก็แบบช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกผมไม่ได้รับ ผมรับไม่ได้เพราะผมไม่รู้จะไปขายใครอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เน้นขายเครื่องมือสองนะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นเคสประมาณประมาณนี้นะ เพราะว่าเห็นแบบเขาอยู่เหนือเหนืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะแค่ชี้แจงในส่วนของเรา ผมก็รักบริษัทผมนะ ผมก็มีหน้าที่ปกป้องบริษัทผมนะครับ บริษัทผมมีคุณค่ามาก ลูกค้าเติบโตก็มี แน่นอนมันเป็นเรื่องธรรมชาติของการทำธุรกิจ มีการทำธุรกิจคือความเสี่ยงแน่นอน ความเสี่ยงปุ๊บมันก็จะมีทั้งคนที่ล้มเหลว ผมไม่ได้บอกว่าธุรกิจผมคนทำแล้วไม่ล้มเหลว ล้มเหลวก็มีนะ แต่ล้มเหลวเนี่ยมันก็จะแยกออกไปอีกเพราะล้มเหลวเพราะอะไร มันมี ทำแล้วอยู่แบบนิ่งๆ เพราะว่าพวกนี้เขาอาจจะต้องการผลตอบแทนที่ คงที่อะไรเงี้ย กลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มนึงแต่ลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เติบโตก็คือลงปุ๊บเพิ่มเครื่องเพิ่มเครื่องเพิ่มเครื่องจนแบบเปิดเป็นนิติบุคคลเปิดบริษัท ก็มีเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ผมก็แค่จะเปรียบอุปมาอุปไมยให้ฟังว่า เหมือนกับคุณเดินผ่านหน้าร้านข้าวมันไก่อะ คุณไม่ได้ไม่ลูกค้าเขาไม่ได้กินข้าวมันไก่เขา คนก็เลยจะเข้าร้าน คุณก็เปรยๆขึ้นมาโอ๊ยไปกินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ไม่ดีหรอก น้ำมันเยอะกินแล้วเป็นเส้นเลือดอุดตันโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคอเลสเตอรอลสูงอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เดินไป คนก็เดินเข้าร้านก็ชะงักแหละไอ้กินดีป่าวะ นึกออกไหม ภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นการใช้โซเชียลมีเดียมีทั้งผลดีและผลเสีย ผมแค่อยากจะฝากว่าทำอะไรคิดถึงใจเขาใจเราเยอะๆนะครับ อย่านึกถึงแต่ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นใจคนอื่นเขาบ้างด้วยนะครับงั้นก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ